ค่ะ
วันนี้มาพบกับ
วันนี้มาพบกับช่องพีกะพันแฟมิลี่
พันแฟมิลี่
วันนี้มาทำอะไรกัน
วันนี้เรามาเพาะเมล็ด เพาะถั่วงอกในแก้วกัน
มี3วัสดุ
มีน้ำเปล่า
น้ำเปล่า มี
เมล็ดถั่วเขียว
เขียว
ถ้วยแช่เมล็ดถั่วเขียว
เดี๋ยวเราลองทำกันเลยนะคะ
ครับ
อ่ะเสร็จแล้ว
ใส่ไป งั้นเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำกันนะ
นี่หน้าตาพี่
นี่นะแล้วก็คนแช่ไว้1 คืนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ นี่ครับวันนี้มาพบกับช่องพีกับพันแฟมิลี่วันนี้เราจะมาถึง EP ที่2แล้วนี่คือจากเมื่อวานที่เราทำไป วันนี้เราก็จะมาทำกันต่อ
อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
อุปกรณ์มีอยู่3อันมี เมล็ดถั่วเขียว
แช่น้ำไว้
แช่น้ำไว้เมื่อวานนี้
หนึ่งคืน
แล้วก็มีฝา มีแก้ว
เจาะรูยัง
เจาะรูแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะ เม็ดมันก็จะเป็นแบบนี้ โอเค แล้วก็ใส่กันเลย
พอแล้ว
พันยังเรียนพิเศษไม่เสร็จนะเลยมาทำคนเดียวก่อน ตรงนี้
แบ่งให้เท่าๆกันสอง
แบ่งให้เข้ากันเลยนะ ก็จะ แค่นี้ เรียง อันนี้เยอะกว่าเดี๋ยวต้องใส่ให้ แล้ว
ใส่ให้หมดเลย
ใส่ให้หมดเลย
เทหมดเลย
ส่วนอันนี้ก็ถูกกับ โอเค สุดท้าย จึ๊บ แค่นี้ แล้วก็ปิดฝาไว้ ฝา เราต้องใส่น้ำลงไปก่อน ไว้ แบบนี้เลย แล้วก็ใส่ภาชนะ
รถ
อีกอันหนึ่ง แล้วเราก็ใส่ภาชนะเอาไว้ แล้วก็อย่าลืมปิดฝาด้วยนะ ว้าย แบบนี้ โอเค จบกันไปแล้วนะกับ EP 2 เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมารดน้ำโอเคนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ พีกะพั้นแฟมิลี่วันนี้เรามาพบวันนี้เรามาดูถั่วงอกวันที่2ของการปลูก เดี๋ยวเราจะมารดน้ำกัน ใส่ ใส่แล้ว
อืม
ก็จบกับการ เทน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่บ๊ายบาย ดีครับ
ค่ะ
วันนี้มาพบกับช่อง
วันนี้มาพบกับช่อง
พีกับพันแฟมิลี่
พีกับพันแฟมิลี่
วันนี้เราจะมาดูถั่วงอก
ถั่วงอกถูกแล้ว
ถั่วงอก ที่เรารดน้ำไปแล้ว3 วัน
เสร็จแล้ว ไหนดูซิ เปิดฝา
พันเดี๋ยวติดโควิด
แล้วเท ด้วย
เทเลยเหรอแม่ เทเลยนะ
ครับ
นี่ต่อ โอ้โห เป็นแก้วเลย ทำไมของพัดเป็นแก้ว เป็นเห็ดเลยอู้ กินได้เลย กินได้เลยใช่ไหม
กินได้ปลอดสารพิษ
เพราะเราไม่ได้ใส่สารพิษ
อ้าว
จืด จืด จืดมาก บ๊ายบาย
อะไรมา อร่อยมาก
จบแล้ว
เอาสิ
ทำไง
สวัสดีค่ะ